วันนี้จะมาวาดรูปตึกทรงสูงในฮานอยค่ะ
เราเพิ่งกลับมาจากเวียดนามภาคเหนือนะคะ เป็นทริป 4 วันค่ะ ซึ่งหลังจากลงจากซาปาแล้วเนี่ย เขาก็จะพามาเที่ยวที่ฮานอยค่ะความประทับใจแรกในฮานอยของเรานะคะ
ซึ่งความ
ก็คือตึกทรงสูงที่เขาเรียงเรียงกันไปเหมือนกล่องค่ะ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Tube House ค่ะ ที่บ้านเป็นทรงลักษณะนี้เนี่ย เพราะว่าเขาเก็บภาษีพื้นที่ค่ะ ซึ่งถ้าพื้นที่หน้ากว้างเนี่ยก็จะโดนภาษีเยอะ ซึ่งจากที่สังเกตดูนะคะ บางบ้านเนี่ยแคบแค่แบบ 2 เมตรกว่าๆเท่านั้นเอง แต่ด้วยตึกที่เป็นทรงสูงเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กันบ้านเดียวนะ เขาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เลยกรุงเทพอะปกติเราก็ชอบเดินดูตึกอยู่แล้วแหละ
คือในกรุง
แต่ในเวียดนามเนี่ยมันเพลินมาก เพราะว่าแต่ละคูหาเขาไม่เหมือนกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วตามโปรแกรมทัวร์เนี่ยคือเขาพาเราไปหลายที่มากก็เลยรู้สึกว่าได้ใช้เวลาในฮานอยน้อยเหมือนกัน
อยู่
เราก็เลยถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปไว้นะคะ แล้วก็กลับมาวาดรูปที่บ้านเอาคือด้วยความไปเป็นกลุ่มทัวร์มันก็เลยไม่มีเวลาวาดรูปอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามี
คือ
brain dump เล่มนี้ไปนะ ซึ่งเราก็จะจดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็รูปที่อยากวาดมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดที่บ้านค่ะ ก็คือจะมีทั้งรูปถ่ายแล้วก็รูปวาดนั่นแหละ เดี๋ยวบันทึกครบทั้ง 4 วันแล้วจะมาอวดให้ดูนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า